โหธัมโม อโหธัมโม อโหสังโฆสังโฆคุณพระพุทธเจ้า คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสงฆ์เจ้า พระเจ้า เป็นที่พึ่ง เป็นที่พึ่ง เป็นที่ระลึก เป็นที่ระลึกของข้าพเจ้าทั้งหลาย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย นางเม ปริสุทธัง ปริสุทธัง นิพพานัง นิพพานัง ปรมังสุขัง นิพพานัง อาสาวะขยวหัง อาสาวะ โหตุ นากเต กาเล กาเล ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เดี๋ยวมาพัดลม
นี่ก็ถวายสังฆทานนะฮะ นี่ทำบุญนะให้ญาติทุกๆคนเลยนะฮะแล้วก็นี่ เป็นถังสี
พัดลมตื่นแน่เลยมาพูด
นะ ญาติญาตินี่เป็นช่างรับเหมาสีเพิ่นถวายสีให้วัดเดี๋ยวจะพากันไปทาสีนะครับนี่
ไม่หึงแม่
มีสี สีอย่างดีเลยนะฮะถวายให้วัดแล้วก็จะพากันไป ทำสีหลังปีใหม่หรือเปล่ายังไงนะฮะเดี๋ยวดูเวลาก่อน
อืม
เจอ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 
จบจบจบ
เทียนที่เรายอมนะเทียนโก้อะเรายอมละ ยอมที่ไหนเหรอ
จบหมดกี่แหละ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
เรียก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 
จะตึงอยู่เตียนเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุมิสมิง กาในอิมานิมายังปฏิจจพุทธเพียรสนานุสัพมาเพียรแล้วอะไร
สบายให้ อ่านชื่อไปขับตรงนี้ทำสิ่งที่จะไปก็มาดัง
อ่าเดือนไหนไว้นะจวนนี่
นี่โอนมงมงจะได้เลยลุงลุงไหน ต้องบอกว่าในการจนเลยบอกค่ะ ปืนเลยเหรอคะ
รับประทานเช้านะครับ กับพระนะครับ เนี่ย
ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย มีนะมีนะนำหัวไว้อันหัว
รับเอา เนี่ย
งานคนมุ่งนะ หัวใจยังวัดจะต้องมาลง ว่าเลย เวลาที่ใครก็ เธอบนบ้านตอนนั้นไม่เตรียมจะลงเลย
แม่หัวปืนจะเรียกมันยังห้ามกันเลย เลิกกับป้นเนี่ย
เฟซบุ๊ก
นี่ฮะ ก็
แล้วส่งอะไรเลยนะฮะ
ถวายภัตตาหารเช้านะฮะตอนนี้นะฮะให้พระถวายภัตตาหาร
ส่งเลย ส่งเลยส่งเลย นี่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  จับมือไปยายเลยนะ เรียบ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 ส่งส่งดังส่ง
เรียบเรียบ นี่ฮะก็ ดูบรรยากาศนะครับ ที่ทำบุญให้กับผู้วายชนเนาะญาติ ของ ปีที่แล้วนะญาติ ของผมนี่
ทุ่งนี่นะ
เสียชีวิตสี่ท่านเลยนะฮะสองสามเดือนท่านหนึ่งฮะก็เป็นการสูญเสียของครอบครัว
นี่นี่บัตรได้
ของตระกูลเนาะนะครับ หลายท่านเลยนะครับ ปีที่แล้วเป็นปีที่ นะครับแล้วก็มาปี
ลูก
ต้นยันต้นปีนะฮะก็
เรียบเรียบเรียบส่งส่งมา
ก็ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับหลังจากสูญเสียมา มามากแล้วนะครับ
ในในเรียบ
ตอนนี้ก็ถวายภัตตาหารกันนะครับ
มุดจะตู้กระเบื้องเลย
ให้พระท่านฉันนะครับ จัดเตรียมอาหาร
เอาส่งส่งส่ง
นี่ที่ พระนั่งอยู่ข้างบนเขาเรียกว่ามิ่งหรือหรือธรรมาสน์หรือเปล่านะฮะภาษากลางเรียกว่าธรรมาสน์หรือเปล่านะทุกท่าน นะครับ
โอ้ยจ่อมามา
อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศภายภายในข้างในบ้านนะฮะที่ จัดเตรียมสถานที่เนาะ
อันตเรสังเวเกนะธัมเมกายเยนะวจายาวเจตสวะสังเกตุ
อิชิตังบาดิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนาลโตมณิโชติระโสยะถา วิวาจันตุสัสสตุมาเตภวัต
วันตราย
โยสุขีทีขายุโกภวะวิวา
ทนาสี
เลสเนจังวุตาประจายโนจัตตารโอ
ธรรมา
วานตันติอายุวันโนสุขัง อา ลาตาจิเม
วันทันทัน
สัพเพกาตามานุสปันไนรุนังวะสุโกวายาวัญญาปริเทวนานากา
รับโลกกี่ก็มีความไม่มีเลย เออ มือมือมือยันดูนี่ยันนี่มีมีกูน่าก็ได้กับพ่อตัน
ปัตตยาเอวันติตันติยาตาโยอายัญจะโคตากีนาติปะกาปาจิตุยาติธัมโม
อากี้แหละไปรษณีย์เนาะส่งออนไปอันนี้กูน่าก็ได้เลยมือลุงโซ่มือแดงโทรมือมือกูน่านี่ก็ได้เลย ว่าได้ถูก
จายังนิทัตติโตเปตนาปุญญาจากตา
มีแต่มึงออน ไปนี่นอช่วยดิ
พาลัญจาภิกุณามานุปาตินังตุเมปุญญาปัสสุตังอนาปการติจยันโตโพธิยา
กันกระเดชซองกันตรงกระเดมีมีกี่มีไปนี่นอส่งมาไปเด้อ หน้ากูได้เรียกคอยอยู่หน้ากูได้ ฮัลโหล
นาคตังสุมังคลังสุป
ครับผม
ปาตัง ติตังสุปโนสุโมโตจตุเจตังพระมจาริสุปตาทินัง
คนโซ่คนคนคนพระคนโจ มีมือส่งในลาบเลย
มังวาจากามังปตาทินัง ทินังมโนกามังมณีจิเตปตาทินัง
จะได้เอากับเก่าเราเลย
ทินานิกาตวา
อืม
ปีใหม่เรามีสิ่งดี
นาลพันต
ตอนรับมีสิ่ง
มี
เต
ปังร่างกายอะไร
ดีๆเนี่ยบางไหนเป๊ะได้บางไหนเลยทุกโศกโรคไฟไข้เจ็บกันโรคตามอ่อน
ป ตาทิเ
ปีปีใหม่
ไว้คูณกันไหนมี
น
เอ๊ะ
ให้
สาธุสาธุครับ
ปีใหม่ฉันจะจะถูกวันที่หนึ่ง
ครับสาธุสาธุ สาธุขอให้มีแต่สิ่งดีๆ
ปีใหม่ จะถูกวันที่หนึ่ง
เข้ามา สู่ทุกคู่ทุกคนนะฮะมีแต่เรื่องดีๆนะสาธุครับสาธุรับน้ำมงน้ำมนต์กันแล้วนะครับ
อันมุดปลองกองลกเลย
นะ
จะลงก็เกิดปลองเย็นนึง
เปียก
ดีเลยเนาะมีเร่งเลยเนาะ
อืมน้ำหอมน้ำหอมนะ นี่ก็เอาน้ำไปหยาดก่อนฮะทุกท่าน
ดอกแต่โอ้ยแรกยาม มักเล็บ
ครับผม รอรอ ฮะ ติดเปลือ รอรอหยาดน้ำเออ หยอดน้ำก่อน เอาหยาดน้ำให้ต้นไม้ใหญ่ก่อนเอาให้เจ้ากรรมนายเวรของครอบครัวตระกูล ทุกท่านนะฮะของผมของครอบครัวผมของบูบูที่กำลังปวดหัวอยู่ตอนนี้ให้หายเจ็บหายไข้ นะครับทุกท่านด้วยนะครับหยาดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกท่าน ทุกคนสาธุมารับเอาไปส่วนบุญนะครับที่ทำให้วันนี้สาธุครับ นี่คือบรรยากาศภายในงาน <coughs> นะฮะทุกท่าน นี่ก็จะเป็นการทำบุญนะฮะจดรายชื่อ คนที่มา ช่วยงานเนาะทุกท่านนะครับเท่าไรเท่าไร
ไปหมอ
อยู่โรงพยาบาลอยู่เลยนอน นะฮะบรรยากาศ ตอนนี้ก็ พระชั้น ภัตตาหารเสร็จแล้วนะทุกท่านก็จะไปยกของยก ลงมาจาก ข้างบนนะฮะ ถอยก่อนฮะลบ ลบพระก่อน นมัสการครับ
เดี๋ยวลองว่าป้องจะไปโอสอง
ครับผมสวัสดีครับนมัสการครับ อ่ะเนี่ยตอนนี้นิมนต์ ส่งพระ กลับวัดแล้วนะฮะทุกท่าน นี่แหละขึ้น ไปดูงานข้างบนนะฮะตอนนี้ก็ เสร็จพิธีแล้วนะครับ ก็กินข้าวกินปลากันแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเหลือ เหลือเม่งหรือว่าธรรมาสน์เนาะ ที่จะไปถวายพระอีกทีหนึ่งนะฮะนะฮะที่เป็น ที่พระนั่งนะครับไปคืนนะครับ อ่ะเนี่ยฮะบรรยากาศก็ประมาณนี้ฮะทุกท่าน ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ
ให้เจีย
เต้นอยู่หน้ารถแห่หลังรถแห่ขอความกรุณาชิดขวาเนี่ยนะพี่น้องนะ อย่างมันติดหนารถเข้าไปนั่งสะดอกเป็นหัว